มีย้อน
ทำไมไม่หันไปอย่างเงี้ยแล้วเป็นรูปเจี๊ยบอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กำลังจะเอาพี่เจี๊ยบเข้ามา เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะมาเร็วแล้วเร็ว
ไม่มี ก็ผมมีแต่พวกคีโนตมีอะไร
ไม่ใช่หันไปทางนี้นี่ เดี๋ยวหันให้
ไม่เดี๋ยวเราจะต้องเราต้องเซอร์ไพรส์ว่าเป็นใครเดี๋ยวเอาเขาเข้ามา
อ๋อ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวให้ยินเข้ามา
ตอนนี้เขาเขารู้แล้วล่ะตอนนี้คนดูทั้งหมดก็คือสองคนก็คือเราสองคนดูอยู่ตอนนี้นะครับ
ยังยัง ใช่ค่ะแปดหมื่นห้าพันคนเข้ามาแล้วนะคะ
สวัสดีคนที่อยู่อยู่ที่ญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็มาเลเซียด้วยนะครับ
น่าจะ edit ได้นะ
รวมไปถึงขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้นะคะ
ใช่
มิวได้อย่าง
ยินดี
อ่า
เดียว
ต้อนรับนะคะ
สวัสดี user ใหม่ที่ชมมาจากดาวพฤหัสด้วยนะฮะ
วันนี้เราเดี๋ยวเดี๋ยว no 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 อะไร
เห็นหมดแล้ว
เออคนก็คนกันเองนี่แหละค่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องตกใจ
แชร์ให้แล้วแชร์ให้แล้ว
วันนี้เรามีอะไรมาเซอร์ไพรส์คะ
วันนี้บอกเลยว่าบรรยากาศจะแปลกหูแปลกตาไปสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ที่สตูดิโอถ่ายโฆษณาครับ
เฮ้ย ใช่ เรามา วันนี้เรามาทำอะไรกันล่ะ
เราไม่ได้มาทำอะไรเรามาเรามาดูเบื้อง
อ๋อผมมีนี่
อ๋อ
หลังเขามีการถ่ายสปอต วี ทีอาร์
เราไม่เห็นคอมเมนต์อ่ะ
อ่าใช่เราจะไม่เห็น
เอาเราไม่เห็นคอมเมนต์เหรอคะของคนคอมเมนต์เข้ามาจะเราจะมอง
อ่า
รอลิง
เห็นไหมอ่ะ
รอลิงตัวหนึ่ง
<coughs> ดำเนินการต่อต้องกดตรงคอมเมนต์นี้ปะไอ้ไอ้นั่นนั่น
อันไหน
no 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 รูปนี้ใช่ปะ
เอายศแค่นั้น
เดี๋ยวคอยอ่านคอมเมนต์ให้
อ๋อ
เอาเราดูคอมเมนต์ไม่เป็นอ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีฝ่ายฝ่าย
อ่ะมีคน
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าน
ฝ่าย
อ่านคอมเมนต์ให้นะ
คอมเมนต์
ไลฟ์เหรอ
โอเค ต่อเลยแล้วกันนะคะ
ใช่ใช่ก็วันนี้เนี่ยเราเราบอกเลยว่าหลายๆคนก็ทราบแหละว่าเราอยู่เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าผ่านทางออนไลน์อยู่นะครับวันนี้เราก็มีสินค้าตัวหนึ่ง
น้องใหม่สินค้าน้องใหม่
น้องใหม่เลยนั่นก็คือกล่องใส่สินค้าขนาดเอ็กซ์
ของอิน ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
แอล
น้องใหม่สินค้าน้องใหม่ของเราวันนี้นะคะ
อยากรู้อยากรู้อยากรู้
ของอินวิโก้นะคะก็คือ
อินวิโก้นะโก้จริงๆตื้อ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 
ฉันจะลืมก็เพราะเธอนี่แหละ
ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ
อ้าวมาเร็ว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 น้องใหม่ของเราวันนี้เปิดตัวเลยเปิดตัวเลย
อ่าอ่า
อะไรคะเนี่ย
นี่
มันคือ มันคือ Colly-J Collagen นะคะ เป็นคอลลาเจนนะคะ ของแบรนด์อินวิโก้นั่นเองนะคะ
มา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 
ค่ะวันนี้นะคะเราก็เนี่ยมาเปิดตัวแล้วนะคะ แล้วเราเปิดตัวพร้อมกับพรีเซนเตอร์นะคะพรีเซนเตอร์ของเรานี่คือแบบ
สวยอะ
สวยมาก
เออแล้วแบบ ผิวดีมาก
ใช่ตัวจริงแบบ
ใช่แล้วแบบเราไม่รู้ว่าเราจะเอาความดีด้านไหนของเราไปไปเทียบกับเขาคือแบบทั้งผิวดีทั้งแบบหน้าตาดีนิสัยดี
คนเดินตัด
ใช
เดินตัด
มาร่ยาทดี
ใช่
แล้วพอกลับมามองที่เราเราได้แค่หน้าตาดีอย่างเดียวเออ
เราไม่มีอะไรดี
มึงเข้ามานี่
เราไม่มีอะไรดี
แต่วันนี้เขามา
เราเปิดตัวพรีเซนเตอร์เลยค่ะใครค่ะเขามาอยู่กับเราเลย
เขา เขาว่างแล้วเขาว่างแล้ว
เขาว่างแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเบอร์พี่เออคุณเจี๊ยบแป๊บนึงนะคะ คือเขาว่างแล้วแล้ววันนี้เขาให้เกียรตินะคะเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะในการที่มาร่วมไลฟ์กับเรานะคะ
เราจะพี่เจี๊ยบมานั่งพื้นนี้เหรอ
ขอเชิญคุณเจี๊ยบเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่เจี๊ยบสวัสดีครับ
เอ๊ะ
เนี่ยค่ะ
นะครับเป็นพรีเซนเตอร์ของเรานะครับ
อ่าอันนี้นะคะคุณเจี๊ยบคุณเจี๊ยบพิจิตรานะคะเขาก็มาร่วมเอ่อไลฟ์กับเราด้วย
ถูกต้องวันนี้ถ่ายโฆษณาเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
อ่ะ
เขาเบอร์
ดีค่ะ
นี่นะคะคุณเจี๊ยบก็จะ
มีคนตอบข้างหลังดีค่ะ
เอ่อ คุณเจี๊ยบมือไม่ว่างนะคะพอดีเขา
โพสท่าอยู่นะครับ
โพสท่าอยู่นะคะโอเคค่ะ
เดี๋ยวเชิญคุณแจ๊คไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะ
ดูสิคะคุณดูผิวคุณดูผิวเขานะคะตัวในภาพผิวยังไงตัวจริงผิวแบบนี้เลยค่ะ
คุณเจี๊ยบหนัก
เออ
เหมือนแบบ คือสวยมากอย่างกับนางฟ้าเลยอ่ะใช่
เออจริง นะครับเดี๋ยวอาจจะ
อ่าเชิญพี่เจเชิญคุณเจพักผ่อนกันนะคะคุณเจพักผ่อน
เชิญคุณเจี๊ยบไปพักผ่อนก่อนนะครับขอบคุณครับ
คุณเจพักผ่อนโอเคค่ะเราก็
คุณเจี๊ยบมันหนักมาก
<laughs> เราก็เอ่อมาคุยถึงเรื่องผลิตภัณฑ์เราต่อ
คุณเจี๊ยบบอกไม่ไหวแล้ว
ถูกต้องอันนี้ก่อนทำไมเราต้องกินคอลลาเจนปกติคุณกินคอลลาเจนไหม
นะคะ กินนะแต่พยายามกินหลายแบรนด์แล้วมัน มันไม่อร่อยอ่ะมันไม่อร่อยเลยคือ
คือรู้แหละว่ามันดี
มันดีใช่อยากอยากอยากหน้าเด็ก
อ่าคนใครอยากหน้าเด็กครับ
อ่าฮะ <laughs> อยากหน้าเด็กแต่ว่าด้วยความที่ เราเราเราทานมาหลายแบรนด์แล้วแล้วเรารู้สึกว่า มันกินยากมากเลยคอลลาเจนเนี่ย
แต่จริงๆคือมันดีเกือบทุกแบรนด์นะแต่แค่ มันไม่เกิดผลลัพธ์เพราะมันกินไม่ไหว
ใช่อันนี้พูดจริงคือซื้อมากินสองสามครั้งคือแบบฝืนกินแล้วสุดท้ายคือแบบ มันมันกินไม่ลงอ่ะมันรู้สึกว่าแบบเอ้ยมัน มันมันเหม็นคาวปะ เออ
เอาจริงๆปกติเนี่ยอย่างที่บอกเราเป็นคนที่ ไม่ไม่โอเคกับการซื้อคอลลาเจนมากิน
อือหือ
เพราะอย่างที่บอก มีข้อมีมีความคิดอย่างหนึ่งคือจะเสียตังค์จ่ายตังค์เพื่อซื้อของไม่อร่อยมากินทำไมวะ
ใช่
เออแต่รู้ว่ามันดีนะแต่มันเหม็นคาวไม่ชอบ
ถูก อืม อืม อันนี้เป็นของเราเองที่แบบคือกิน จริงๆซุ่มกินมาสักพักหนึ่งแล้วนะ
พี่เอมาพี่เอมาพี่เอกำลังรับชม
กินมา เกือบประมาณสองอาทิตย์อะได้ได้ลองทานดูแล้ว
ก่อน ใช่ใช่รู้สึกว่าแบบไม่มีกลิ่นเลยอ่ะเป็นคอลลาเจนที่ไม่
เฮ้ยมีมีจะเป็นกลิ่นแบบ
กิน
พันๆนิดนึง
กินผลไม้ใช่แต่หมายถึงว่ากลิ่นกลิ่นคาวของตัวคอลลาเจนนี่คือไม่มีเลยแล้วก็
ยายา
เวลาทานเหมือนเราทานน้ำผลไม้อะแต่ว่าไม่ได้หวานมากนะคอลลาเจนบางตัวแบบว่า ใช้แบบน้ำตาลหรือว่าตัวกรดผลไม้สูงเกินไปอ่ะมันทำให้แบบ
ได้ไหม
มันทำให้อ้วน
หวาน
อ้วน
สรุปแล้วคือจะผิวดีหรือจะอ้วนกันแน่ก็ไม่รู้
ผิวผิวอาจจะดีแต่ของแถมคืออ้วน
เออนั่นน่ะสิ
เออก็คือถือว่าคุ้มนะซื้อหนึ่งได้สอง
อืมอย่าเลย <laughs> โอเค
ที่สามารถราดลงอาหารได้เลยนะ
อ่าได้
ใช่ อ้าวขายของสิคุณ
ก็สินค้าตัวนี้นะครับ
กินในน้ำร้อนได้ไหมคะ
อ๋อนี่เดี๋ยวผมเอาแบบตรงๆเลยนะเดี๋ยวอ่านหลังกล่องให้ฟังนะครับอ่า
กินในน้ำร้อนเหรอ เขาบอกว่าได้นะ
วิวิธีการรับประทานรับประทานวันละหนึ่งซองก็คือสิบกรัมละลายในน้ำหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรใช้ช้อนคนให้ละลายนะครับ
อือหืออุ้ย
ก็สามารถนำผสมพวกเครื่องดื่มทั้งร้อนและเย็นได้อ่าใส่ได้ทั้งร้อนและเย็นนะครับก็แล้วแต่ความชอบเนาะแล้วก็อย่างที่สองใส่น้ำเปล่าชานมกาแฟน้ำผลไม้ทุกๆชนิดหรือน้ำผลน้ำ น้ำไปนำไปผสมอาหารเอ่อแป๊บนึงนะสปอนเซอร์แว่นบิวตี้ฟูลเข้าได้ไหมตอนนี้ ผสมอาหาร
เป็นขยายเอาได้ปะ
ได้เช่นซุปน้ำสลัดโดยไม่ทำให้รสชาติเปลี่ยนไป
เออเอาเป็นว่า เอาเป็นว่าผสมอะไรก็กินได้แล้วละลายง่ายมากๆละลายง่ายมากเลยด้วยไม่ไม่ไม่จะเป็นก้อน
ละลายง่ายกว่าฟิลเลอร์ที่ฉีดเข้าไปนะครับ อันนี้
มายุ่งอะไรกับฟิลเลอร์ฉัน หน้าฉัน เขมมาขายของอย่าตลก
ขายของ
เร็ว
ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวกำลังจะเริ่มจะมีการจัดจำหน่ายแต่ว่าถ้าเกิดสินค้าพร้อมจำหน่ายเมื่อไหร่นะครับก็เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่งก็ติดต่อติดตามดูแล้วกันนะครับช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิด
ๆวันนี้ที่มาเรายังไม่ได้มาขายนะ
ใช่ มาแค่แนะนำเฉย
เรายังไม่ได้มาขายนะเรายังไม่ขายใครอยากซื้อก็ไม่ขายวันนี้ไม่ขายค่ะ
ๆใช่
เพราะว่าแม่ค้าอารมณ์ไม่ดีแม่ค้าไม่ขาย แม่ค้าไม่อยากขายคือไม่ขาย เดี๋ยววันไหนที่อยากขายเดี๋ยวจะมาไลฟ์ใหม่นะแต่ว่าวันที่อยากขายต้องซื้อนะขอร้อง <laughs> แต่วันนี้ไม่ต้องซื้อเพราะว่ายังไม่ขาย แต่ว่าอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือวันถัดๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รบกวนอุดหนุนแม่ค้าด้วยนะคะ
บอกเลยว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจำหน่ายภายในปีนี้แน่นอนนะครับ
โอ้ยปีนี้เหรอ
นะช่วงสงกรานต์นี่แหละช่วงสงกรานต์เนี่ย
ธันวาหรือเปล่า
เฮ้ยช่วงสงกรานต์นี่แหละนะครับ
ต้อง save
ก็ลองคิดดูนะ
มันขึ้นต้อง save อ่ะ
สมมตินะทำไมต้องติดตามไว้สงกรานต์ไงอาจจะไม่ได้เล่นน้ำแต่เจอแดดเมืองไทยเป็นไงผิวหมองคล้ำ
แป๊บนึง
ใช่
โอ้ต้องต้องทาน
อืม
ตัวนี้เนี่ยนอกจากคอลลาเจนในซองในกล่องจะกินได้แล้วกล่องยังมีประโยชน์นะครับ
เอาไว้ทำอะไรคะ
ซื้อครบแปดกล่องเอากล่องมาทำเป็นร่มบังแดดได้ กล่องมันบังแดดได้กล่องเนี่ยประโยชน์เห็นไหม
สงสารคนดูไหม
เออเรื่องของเขา
อืม
หวังว่าคลิปนี้นะครับจะคุ้มกับค่าอินเทอร์เน็ตที่คุณได้กดเข้ามาชมนะครับ ถ้าไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูต้นคลิปใหม่นะครับแล้วก็ค่อยๆแปลความหมายออกมาเข้าใจแล้วพิมพ์สรุปมาบอกเราด้วยเพราะเราพูดไปเรายังไม่เข้าใจเลยครับ
เรามีสินค้าที่แบบมีอย.มีทุกอย่างครบทำไมทำไมเราไม่ขายอ่ะทำไมเราไม่
มีทุกอย่างมีเลขอย.
แป๊บนึงนะทำไมมัน
ขายอ่ะ
save ไม่ได้
เพราะว่า เรายังไม่อยากขาย โอเค ทุกวันนี้เนี่ยแพ็คของกันไม่ทันแล้วเมื่อวานก็ขายกาแฟได้สิบห่อวันก่อนก็ขายวีนูได้วันก่อนก็ขายนู่นนี่นั่นได้พูดตรงๆนะ
โอ้นี่อีกอย่างหนึ่งที่ต้องพูดนี่คือ
จริงๆอยากจะรับตัวแทนเหมือนกันเนี่ย
ไม่เรื่องราคาเนี่ยถ้าพูดออกไปเนี่ยบอกเลยว่า
บ้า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 เร็ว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 
วันนี้ วันนี้วันนี้ก็หมดวันนี้นะ
จริง
ไม่กล้าพูดเรื่องราคาเลยบอกเลยว่าราคาแบบ
ใช่ ถูกมาก
ราคาถูกมากอะราคาหลักร้อยอะราคาหลักร้อยคอลลาเจนที่ดีขนาดนี้ราคาหลักร้อยนะคะ
เอ อ
คือคุ้มจริงๆอะ
บอกว่าเอ๊ะเป็นของไทยเนี่ยมันจะสู้ของเมืองนอกได้ไหม
ลบไปไว้ในโน้ตอ่ะมันมันเหมือนเครื่องผมมัน
เอาตรงๆนะ
มัน
คอลลาเจนเมืองนอกเนี่ย บางยี่ห้อหรือส่วนใหญ่อะ
มันไม่ save เห็นไหม
ส่วนผสมก็เหมือนของเมืองไทยนั่นแหละแค่มันเป็นคำว่ามาจากประเทศนั้นประเทศนี้เฉยๆแต่
อ่าน้อง save แป๊บนึงนะ
อืม
คุณสมบัติเหมือนกันนี่ไม่ได้บัฟยี่ห้อไหนเลยนะ
อืม
แต่ก็คือมันเป็นเรื่องจริงโอเคไหมครับเพราะนั้นเนี่ยต้องต้องบอกเลยว่า จุดจุดของการจะกินคอลลาเจนก็คือกินเพื่อผิวใสนะครับ กินเพื่อให้ผิวมันเต่งตึง เพื่อให้หน้าเด็ก ก็ตัวนี้แหละตอบโจทย์นะครับ
อุ้ยคนมาดูเยอะมากเลยอ่ะ ดูเยอะขนาดนี้เราต้องแจกอะไรไหมอ่ะ
เอางี้
คนเข้ามาแปดหมื่นคนแล้วอ่ะ ดูดิ
ไอ้แปดคน
แปดคน สายตาไม่ดีขอโทษ
อ่ะ เอางี้ วันนี้เรามี
เหลือเจ็ดหมื่นแล้วอ่ะอู้ถ้าเหลือเจ็ดหมื่นนี้เราไม่แจกละ
เรามีโค้กกับน้ำทิพย์โอเคไหมครับ ถ้าใครอยากได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์
ไปซื้อที่เซเว่นเขามีจำหน่ายนะ ไปซื้อเอา
เขาไม่ได้จ้างเราเลยนะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราใจดี
ไม่ <laughs> เราไม่ใช่
เราใจดี
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมาไลฟ์ใหม่นะจริงๆวันนี้เรามี
ไม่ใช่ อันเนี้ยอันนี้ได้เดี๋ยว
พี่พี่อูพี่
ของ
เอเอเ
อูพี่อูมาพี่อูมางั้นเราไปเหอะเราไปเหอะพี่อูโพคากันยาโพคาเขามาปุ๊บเราไปเลยดีกว่า
พี่อูไหนอ่ะอูไหน อ๋อพี่อู เออ พี่อู พี่อู
พี่อูเป็นคนที่ทำให้เราต้องแยกย้ายกับทุกคนนะครับ พี่อูต้องรู้ตัวไว้นะ
ค่ะ แล้วก็
เอานี้วันเกิดเขา
อ๋อสุดเราร้อง Happy Birthday
สุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้ผิวสวยผิวใสเหมือนพรีเซนเตอร์ของเรา Colly-J Collagen พี่เจี๊ยบพี่จิตตานะครับ
คอลลี่เจนะคะ
วันเกิดอู
Colly-J จำให้ขึ้นใจเลยนะคะ Colly-J นะคะ ปังมาก จะปังมากจริงๆคอยดูดิ
ครับ
นี่ไม่ นี่ไม่กล้าขายเพราะว่าถ้าขายไม่หมดเลยนะ เอาจริงๆ
เออ
คือ
มาตอนนี้ยังไม่มีของตอนนี้แค่มาขายถูกต้อง
ขายนี่คือหมดหมดสต็อกเลย ไม่อยากขาย
จริง
เดี๋ยวค่อยขายวันหลัง
ไหน
อุ้ยคนดูหนึ่งแสนคนแล้วค่ะ
โอ้
ผู้เข้าชมหนึ่งแสนคนแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับหนึ่งแสนคนนี้ด้วยค่ะ
หนึ่งแสนคนนี่เยอะกว่า พิมพ์ริพายอีกนะ
บ้าพิมพ์ริพายเขาเคยถึงห้าแสนเลย
อยู่อยู่ช่องเดียว
จริงเหรอ
เออ
อ๋ออยู่ตรงกลางใช่ไหม
โอ้ยอันเนี้ยเกินยี่สิบสี่คนก็ดีใจแล้วนะ
เออ
เมย์บอกว่าอร่อยอยากได้แล้ว
ช่องเดียวอยู่ช่อง
รู้ได้ไงว่าอร่อยอ่ะ น้องเมย์
ไม่เคยแอบให้ชิมแล้ว
ทุกอันใช่ปะมีชื่อเลยใช่ปะ
เอ้ยแต่ดีจริงอ่ะ แต่วันนี้ของมาคือมันไม่พอขายเราพี่เลยไม่อยากขายวันนี้อ่ะ
เลขอย่างเดียว
คือพี่คิดว่ามันไม่พอเดี๋ยวทุกคนจะน้อยใจกันแบบว่าเฮ้ยทำไมซื้อ F ไม่ทันซื้อไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากขายวันนี้นะคะ รอของพร้อมจริงๆก่อนแล้วเราจะขายนะ จะได้แบบ จะได้เขาเรียกอะไรอะเท่าเทียมกันเนาะวันนี้
ก็ถ้าอยากได้จริง inbox มาก่อน เดี๋ยวจะจองคิวให้ของมาปุ๊บเดี๋ยวทักกลับไป
เออ
inbox มาไว้ inbox มาไว้
นะเออจริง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 
inbox แปดร้อยคนอ่ะ
คือ
อ๋อ
เออตอนนี้ inbox ทักแปดร้อยคน
เออ
ตัว test ที่ออฟฟิศไงพี่ไอโอ้ หนูได้กินตัว test เนี่ย อันเนี้ยของจริงออกมาเป็นอย่างเงี้ยแล้วค่ะ
อันอันอันไหนบ้าง
อันนี้คือซองจริงนะคะ
อันไหนบ้าง
ซองจริงเลยนะคะ
ใช่
ซองจริง
อันนั้น something อันนั้น something อันนั้น something
อุ้ยเข็มอ่ะ โอเค
อ๋อมันเป็น
เนี่ย
ของที่ติดอยู่กับเรือเอเวอร์กรีน
เยอะมาก ของที่นี่เยอะมาก
เอาจริงๆของกำลังจะมาแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าติดอยู่ตรงคลอง
สุเอก
สุเอตนะ
ติดอยู่บนเรือคลองสุเอตนะคะ เรือที่มันขวางแม่น้ำอยู่อ่ะ หนูได้ดูข่าวไหมมันติดอยู่ตรงนั้นแหละ มันมาไม่ถึงอะค่ะ พี่พยายามหาเรือลากมันอยู่แต่ว่าลากไม่ออก
กินพ่อค้าได้ไหมครับ มีคนถาม
อ๋อไอ้น้องน้องเบนน้องเบน
เบนไหนอะ
ผู้บ่าวทางเหนือ
อยู่ไต้หวัน
เอาเหรอ
ใช่เป็นเป็นเด็กสตูดิโอเก่า
ไปกิน top form
เขาจะกินพ่อค้า
เอเวอร์กรีน top form
อืม
สี่เอฟ ยี่สิบสี่ เอฟ นะคะ ตัวนี้ลดแล้วเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ
เฮ้ยมันถูกจังวะ
ยังไม่พอค่าส่ง
กิน top form รถเลี้ยวไปขวางแล้ว
อุ้ยคนมาดูหนึ่งแสนแล้ว
นำ
ให้
ค่ะ
เลี้ยวกิน
ให้
top form
ให้เทรนไปล่า
ให้ ให้เทนไปล่า
โอ้ยใคร
เออ
เทนน่าจะขี่ช้างไปลากอะเนาะ
เทรนเทรนคงลากไม่ได้มีประโยชน์ในการกิน
อ่ะอ่ะเราโชว์ไว้แบบนี้แล้วกันเนาะ
เราจะเปิดไลฟ์นี้ไว้ถึงวันศุกร์ตอนเที่ยงคืนนะครับ สามารถเข้ามา
พี่พี่พี่แอมเคยใช้จีโนตไหมครับเอ้ย
เดี๋ยวนะมึงจะนั่งอยู่ตรงนี้
นัมเบอร์ป่ะ
อันนี้ไลฟ์สดอยู่
แอปแอป
อ๋อเหรอ
โปรแกรมนัมเบอร์ครับ
ขายกำลังขายคอลลี่เจ
พี่กองครับทำไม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 ต้องกินคอลลาเจนตัวนี้ครับ
เปิดตัวบอสเปิดตัวบอสค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับบอสด้วยค่ะบอสเร็วบอสมีคนดูอยู่นะบอส
อ่า
เหลาะแสนสอง
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะขอเสียงปรบมือ
หมื่น
เนี่ยนะ
ต้อนรับบอสของเราด้วยนะคะ
อ่าตรงกลางเลยครับตรงกลางเลยครับ
ค่ะอันนี้บอสนะคะบอสพงศกรวงศ์โชติปิ่นทองนะคะเจ้าของอินวิโก้นะคะเจ้าของแบรนด์
นี่คือสองสองคนนี้คือห้องเดียวกัน
ต้องบอกว่าหลายคนถามว่าทำไมต้องกินตัวนี้นะครับอย่างแรกเนี่ยในเรื่องของความมั่นใจก่อนดีกว่าว่ากว่าเรากว่าที่เราจะได้พรีเซนเตอร์มาคนหนึ่งเนี่ยนะครับเรา
ขอ
fight กันอยู่หกเดือนแล้วก็ทดลองกินสินค้าเนี่ยสองเดือนแรกแล้วก็ปรับสูตรเพิ่มเติมหลายสิ่งหลายอย่างจนพัฒนามันมาเป็นของเนี้ยบางคนถามว่าเฮ้ยแล้วมันจะเกิดผลยังไงบ้างอันนี้คือไม่ต้องเชื่อครับแค่สิ่งที่สำคัญเลยที่สุดเลยคือเอาลองเข้าปากให้ได้วันนี้ทำไมเราถึงขายตัวนี้ตัวนี้เด่นยังไงรู้ป่ะคือคอลลาเจนเนี่ยบางตัวอาจจะดีกว่านี้ก็ได้แต่สิ่งสำคัญคือมันกินยากมันไม่เข้าปากแต่อย่างตัวเนี้ยเขามั่นใจว่าส่งให้ใครอ่ะใครก็กินได้
ใช่ อืม
สมมติว่ามีสิบซองเกิดสมมติสมมติแค่สมมตินะสมมติสิบซองเกิดผลแต่ถ้าเกิดเจอซองแรกเราไม่อยากกินซองสองนะต่อให้สินค้าดีแค่ไหนอ่ะมันก็ไม่เกิดผล
โอ้ไม่ ไม่ไหวไม่ไหว
อืม
ถูกป่ะแต่อย่างตัวเนี้ยคุณกินไปเสร็จปุ๊บคุณเหมือนกินน้ำผลไม้คุณเหมือนแบบรสชาติที่มันได้อ่ะเพราะว่าตัวเนี้ยต่อให้มันอ่ะไม่ได้ดีเท่าใครแต่ว่าถ้ามันถึงระยะของมันอ่ะยังไงมันดีแน่นอนเพราะว่าส่วนผสมที่เราคัดมาเนี้ยมันเป็นส่วนผสมสำคัญของคอลลาเจนอยู่แล้ว
ใช่ อืม
อ่าเพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับ Colly-J Collagen นะครับ
เรามี guest วี ไอพี
เข้ามาแบบให้ข้อมูลจริงจังมากเลย
มาด้วยนะคะ ใช่จริงจัง
อ่า
การที่พูดของเราสองคนดู
มาก
คืออะไรสาระภาษาอังกฤษ
ต่ำตมและดูแย่ไปเลย
ขอบคุณบอสด้วยนะคะบอสไปแล้วนะคะบอสไปแล้วเราก็รวบของที่อยู่ให้เลย
มีคนซีเอฟนะพี่ณัฐพงศ์
ใช่
ซี เอฟ มาแล้วหนึ่ง
ผมไม่มีผมมันเป็นไอ้ไอ้ตัว
ซี เอฟ มาแล้วเหรอ
แต่ว่ายังไม่ขายไม่ใช่เหรอ
หลังๆมันเป็น
ยังไม่ขายนะคะยังไม่ขาย
ไม่มีนะครับพี่นะวันนี้แค่แค่แบบติดตามเฉยๆนะ
เซฟไม่ได้
ให้
ครับ
เดี๋ยวนี้เรากลับไปไหนอ่ะเราไปแจกไปถ่ายรีวิวไปทำอะไรอ่ะ
ติดตามนะคะ ให้ติดตามนะคะเร็วๆนี้จะออกมาให้ ซี เอฟ ให้จองกันแน่นอนค่ะตอนนี้สินค้าไม่พอนะคะเราก็เลยเพื่อความแฟร์นะคะเราก็ยังไม่ขายนะคะอันนี้สาระนะเค
จริง
อันนี้เรื่องจริงนะเพราะว่าสินค้ามันยังไม่ไม่ผลิตยังยังไม่ทันนะคะเราก็เลยว่าจะรอขายตอนที่เราพร้อมจริงๆเพื่อที่จะไม่เป็นการแบบได้เปรียบเสียเปรียบกันนะคะ
พูดจริง ใช่ลูกค้าจะได้แบบกินทั่วๆพร้อมๆกันนะครับ แล้วกินได้ต่อเนื่องได้
พี่ไอซ์เหมาะสมมากไลฟ์สดขายของอุ้ยขอบคุณค่ะใครก็ไม่รู้ฉันอ่าน
อ่ะไอเอาเฟซกูไปเลย
นบ นพารัตน์
เมเมโมเม
อ๋อเหรอขอบคุณมากนะคะ
เขาพูด
พี่ไปขายเสื้อผ้าแป๊บนึงนะเพราะว่าที่บ้านอยู่มีอยู่เยอะเลย
แล้วใครขยับไป
น้อย
ได้เปรียบ
เอาขายคอลลาเจนขายคอลลาเจนไม่เอาเสื้อผ้าไม่เอา โอเคค่ะงั้น
ฝากไว้ฝากไว้ฝากไว้
อ่าครับครับ
โอเคค่ะ
ฝากไว้
อ่ะบอสบอสมาบอสมา
นอกนอกจากเรื่องสินค้านะก็คืออยากจะฝากไว้ในเรื่องของการทำการตลาดวันนี้เดี๋ยวเมื่อกี้พี่เจี๊ยบเขาบอกว่าเดี๋ยวพอเราเริ่มทำงานจริงๆแล้วอ่ะเขาจะโพสต์ ไอ จี ให้
อื
ถ้าใครอยากได้เปรียบนะครับมีลูกค้าฟรีๆเนี่ยไปดักไว้ในเพจ
ม
Google หรืออะไรพวกนี้ไว้ก่อนเลยเพราะถ้าเรา
ทำ
อืม
ทำเว็บ
เซลล์เพจเลย
อ่าทำ sale page เลยทำทำ Google YouTube เลยเพราะเดี๋ยวพี่
YouTube เลย
อืม
เจี๊ยบโพสต์เสร็จปุ๊บ
ได้เลยแป๊บนึง
อย่างน้อยมี ห้าหมื่น ไลค์ หกหมื่น ไลค์ สองสามแสนคนเห็นเขาก็จะตามไปซื้อเราฟรีใครอยู่บนน่ะได้เปรียบ
อืม
โอเค
ใช่
อันนี้ฝากไว้นะครับเรื่อง Marketing นะครับเตรียมตัวเลยของสินค้าพร้อมแล้วนะครับเราเหลือแค่รูปในวันนี้ที่จะเอาไปทำให้ข้างกล่องเนี้ยมีมูลค่ามากขึ้นวันนี้
ก็คือจะมีรูปพรีเซนเตอร์ติดไปตรงนี้ด้วยนะครับ
ใช่เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้าว่าสินค้าตรงนี้เป็นของแท้แน่นอน
ทำไมถึงต้องใช้รูปพรีเซนเตอร์ติดตรงนี้
อืม
เคยเอารูปตัวเองอะติดแล้วนะครับ
เราไม่มีคนซื้อ
ไม่ work นะครับ เอารูปพรีเซนเตอร์ติดดีกว่า
อ่า
โอเค
แล้วก็บอกลูกค้าทุกคนได้เลยว่ากว่าจะมาเป็น Colly-J ตัวเนี้ย
ยอดออกแล้วนะ
กินจริงใช้จริงไม่ได้มาพูดแบบเช็คประวัติได้เลย
บางคนคิดว่าแพงเนาะแต่จริงๆแบบราคาแบบหลักหลักร้อย
ไม่แพง ไม่แพง
อย่างนี้ครับสมมติว่าสมมติว่า
ถูกกว่าตั๋วเครื่องบินอีก
ไม่เอาง่ายๆไม่ใช่เอาไอ้ลองมองอย่างนี้ดิ
อืม ใช่ไหม
มันอะสมมติขายกล่องเนี้ยสี่สิบบาทเนี้ย
อืม
มันเอาอะไรมาส่งให้เรากินคือมันแพงไม่แพงมันไม่ได้อยู่ที่
อืม
หาไปดิสั่งดิเออ
ราคานะ มันอยู่ที่คุณภาพหรือว่าสารสกัดที่เราใส่ไปข้างในเพราะว่าวันนี้เราเลือกที่จะพยายามใส่มันเต็มที่เพื่อให้คนที่กินน่ะเขาเรียกว่าคุ้มค่าที่สุดเท่าที่เราควรจะให้คุณได้
ใช่ อืม
นะครับมันก็ต้องมองว่าหนึ่งคุ้มค่าลูกค้าสองก็คือคุ้มค่าในเรื่องของตัวแทนด้วยเราก็มองหลายๆมุมนะครับอันนี้ก็ลองดูแล้วกันว่าแพงไม่แพงวัดกันที่ผลลัพธ์ดีกว่าอย่าวัดกันที่ราคาเลย
อืม ใช่ ใช่
เอาเอาเป็นงี้ดีกว่าครับ ถ้ามีถ้ามีตังค์อยู่แบบตามราคาที่ซื้อเป็นกล่องไปเนี่ย ไปซื้อพวกวัตถุดิบมาใส่กินเองอ่ะ
อืม
ก็ยังไม่ได้
ใช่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 อันนี้อันนี้ต้องบอกเลยว่าพวกนี้สารสกัดเนี่ยหลายตัวนำเข้าด้วยนะครับ
อืม จริงจริงอันนี้จริง อืมฮึ
แล้วก็ต้องบอกว่ามั่นใจได้เพราะว่าเราก็พยายามคัดที่ดีที่สุดนะครับไม่อยากให้คนที่เอาไปขายแล้วก็ต้องมาโดน complain โดนว่าโดนด่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้คือสิ่งที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น
แล้วรู้ไหมครับว่าคอลลาเจนเราแตกต่างจากคอลลาเจนอื่นยังไง สำหรับตัวแทนนะครับ ใครขายสินค้าเราแล้วทำยอดถึงนะครับ มีแจก iPhone ฟรี แจก iPod ฟรี
อ่า
อะไรอีกนะ
โอ้ยเรื่องเสียเงินเรื่องเสียเงินไปดีกว่า
มิมินิมินิ iPad ฟรี ทองฟรี ติดตามรายละเอียดเอาตอนนี้ลองถามของคนที่ตัวแทน
Apple Watch Apple Watch
ยาวนะครับ
อืม
มีหมด อ่ะ เราถึงเวลาจะต้องไปจริง ๆ แล้วล่ะ
ใช่
อ่าฮะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ
ค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะพอแล้วค่ะอ่า วี ไอ พี มา
เสร็จสิ้นเสร็จสิ้น
มามามาปิดกล้อง